สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ธีรภาพปานคล้าย อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับอาหารเพื่อการลดน้ำหนักค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยจะมีลักษณะยังไงคะ นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เรามองด้วยสายตาว่ามีลักษณะคือตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากมองด้วยรูปลักษณ์แล้วเนี่ยมันมี ลักษณะอื่นๆยังไง อาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
ได้ครับนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าจะพูดว่าใครเป็นโรคอ้วน หรือว่าใครมี
ค่ะ
ภาวะที่เป็นโรคอ้วนนะครับ เราก็จะดูได้ทั่วไปที่กล่าวที่พูดในนะครับ
ค่ะ
ก็คือดูจาก รูปร่างนะครับตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ ใช่
มีหน้าท้อง
อืม
นะครับ หรือว่าที่เรียกว่ามีพุงนั่นเอง ที่มีพุงยื่นใหญ่ออกมานะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะดูจากพวกรูปร่างไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะเป็นคนที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นโรคอ้วนก็ได้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูโรคอ้วนเนี่ยมันจะสามารถเนี่ยดูได้ไปอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือดูจาก BMI
ค่ะ
BMI นะครับ BMI ก็คือเป็นภาษาไทยก็คือ Body Mass Index หรือว่าค่าดัชนีมวลกาย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งค่าดัชนีมวลกายพวกนี้ก็จะดูได้เขาเรียกว่า ดูได้ ทั่วไปว่า คนนี้เป็นโรคอ้วนไหมหรือว่าคนนี้มีภาวะน้ำหนักเกินไหม
อืมค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราจะดูลึกลงไปอีกเนี่ยเราก็ต้องดูภาวะไขมันในร่างกาย
อืม
นะครับ ซึ่งภาวะไขมันในร่างกายเนี่ยก็จะดูไปถึงว่าไขมันในร่างกายที่เราสะสมอยู่ใต้ผิวหนัง นะครับ อันนี้เป็นไขมันใต้ผิวหนังไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดหรือหลอดเลือดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไขมันพวกนี้ถ้ามีสะสมมากเกินกว่าปกติ
ค่ะ
ก็จะส่งผลต่อให้คนนั้นเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้ นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีหลายวิธีอย่างเช่น อีกวิธีหนึ่งก็คือเส้นรอบเอว
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเส้นรอบเอว ถ้ามีเส้นรอบเอวเกินเท่านี้ก็จะคิดว่าคนนี้เป็นโรคอ้วน นะครับ แต่การดู BMI นะครับ เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าถ้า BMI 2 คนเท่ากัน นะครับ คนหนึ่งอาจจะเป็นโรคอ้วนได้
ค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นโรคอ้วนนะครับ ถ้าทั้งสองคนนี้มี BMI เกินจากปกติ นะครับ ถ้าดูโดยเนี้ยก็จะถูกวินิจฉัยว่าทั้งสองคนนี้เป็นโรคอ้วน แต่จริงๆแล้วคนเนี้ยเขาเป็นนักกีฬาเล่นกล้าม
ค่ะ
หรือว่าเป็นนักกีฬาเพาะกาย
อืม ค่ะ
นะครับ น้ำหนักตัวของเขาเนี่ยก็จะมากกว่าปกติได้นะครับ เขาก็จะไปวัดอีกแบบหนึ่งก็คือ
อ๋อ
ไขมันใต้ผิวหนังที่บอกไปนะครับซึ่งคนที่เพาะกล้ามหรือเล่นกล้ามเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยไม่น่าจะเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่ในร่างกายเขาก็จะเป็นพวกกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ
แต่สำหรับอีกคนนึงมี BMI เกินเช่นกัน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวัดไขมันใต้ผิวหนังแล้วส่วนใหญ่จะเป็นไขมันซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้เป็นกล้ามเนื้ออันเนี้ยก็จะบ่งบอกได้เลยว่าคนเนี้ยเป็นโรคอ้วนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวก
อืม
ใกล้ที่จะเป็นโรคอ้วนหรือที่เรียกว่ามีภาวะน้ำหนักเกินนั่นเองนะครับซึ่งการดูถ้าจะดูว่าใครเป็นโรคอ้วนหรือว่าใครมีภาวะน้ำหนักเกินจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าดูง่ายๆก็คือดูจาก BMI นะครับ
อืม
แต่ถ้าดูลึกลงไปอีกหรือว่าดูให้ละเอียดนะครับก็คือดูจากไขมันใต้ผิวหนัง
ค่ะ
นะครับอันนี้จะดูได้แม่นยำและละเอียดมากกว่านะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคอ้วนเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์ธีรภาพปานคายเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุกการศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสวัสดีค่ะ